เนาะ มาทำไมแกมึง
ไปใส่ไปใส่
กูที่พาไปงานบวช
บวชไผล่ะ
บวชผู้บ่าวอีโอด
อีโอดที่ผู้บ่าวเลย
มันก็สิมีล่ะเนาะมันผู้งามมันยังอีโอดขนาด
แต่ละมันน่ะ
อยู่พาถามหามันมื้อนี้มึงพากูมางานบวชกูได้ว่ายินว่ามีหมอลำหลายอีผู้โก
เอา มาหอนดิเถียไม่ก็ได้
กูได้ยินว่ามีหมอลำพร้อมงานบวชขนาด
มีหมอลำขวัญใจแฟน
ขวัญใจแฟนแม่จักรพันธ์
แมน
เงียบอ่านค่ะ
จ้า ที่เมียไปซ้าย
กูเหมาลงมาตั้งแต่อุดรกูเนาะกูได้ยินข่าวสิพามาเบิ่งสามีจักรพันธ์นี่บอกอีพวกโก
โอ้ยเพิ่นรับมวนจะตาย
ลำมวน
แมน
โอ้ยกับมันลำมวนกับมันดีระเบียบเก่ามันฉันตัว
บ่แมนเพิ่นบ่เอาเพิ่นมีทุนมีฮอนออกมาเหตุวงเพิ่น
ตี
แมน
อยู่ระเบียบมา14 ปี
แมน
มีทุนมีฮอน
แมน
ก็เลยมาเฮ็ดพวกเจ้าของ
แมน
ตะกี้กันรวยอยู่ดอกซุมื้อนี่ทุกทุก จังว่าเป็นอยู่ไสเนี่ยเป็นหนี้ เป็นหนี้ฮอนลูกน้อง
อย่าเอาความจริงนะว่าน่าอยากอาย
กูสิว่าหนึ่งสุฟัง
บอกว่า
วันเจ็ดเพศเพิ่นกะดีดอกดีคือจังว่ามึงว่ากันน่ะ
เออ
มองอยู่มองเช้ากะดี
เออ
อาหารการกินกะดี
ดี
มื้อนี้มึงรู้จักบ่ว่าได้หยังกิน
ได้ยังกินอ่ะ
นี่ฮะ บ่เตรียมได้กินน้ำเจ้าภาพ พัดบอกแตงเปียกกับบ่ปอกนี่ฮะมึง
มันเป็นหน่วย
ใส่ละแม่ครัว แซ่บอยู่ดอกเอียแต่ว่าเค็มเค็ม
แสบอยู่หักเก็บ
ใส่บะบริผงที่รถนะ อันนี้ก็โดนแต่อีโอดไปไหนมาที่มาคือจู่เดือกไปแห้งหรอดี
เออ
หวยแดกเป็นจังได้ สวอยกับเลขทุกวันแม่แทบจะเป็นความดันซื้อติดกันทุกงวดเลยได้ โดนแดกอีกแล้วแม่นบ้าง บ่ลาบแม่บ่แม่ใหญ่ สิซื้อจนฮอดวันตายเพราะว่าหัวใจ คอยมักซื้อเลข ว่าอยากคนมักซื้อเลขนะคะ มักซื้อเลขกับทุกตายจนซื้อเลขนั่นแหละค่อยว่า
ซื้อเลขกันซื้อดีดีดีโอด
เป็นยัง
บัตรค่าก๋วยเตี๋ยวว่าสันหลานขอ50 บาทจมแปะจมแปะ
ว้าย หลานขอจะซื้อก๋วยเตี๋ยว50 บาทจมอยู่ข้างปีกับมาแล้วผลตัว บัดเมื่อใดเลขออกก็หูบ่เอียดนี
เป็นจัง้ไดโอด
ประตูเฮี้ยนกับบ่เปิด
เป็นหยัง
ไม้สองจะออกมาเพราะว่าเจ้ามือปิดละ ย่ามือแรกมาบัดนี้ ดมอย่าดมมาสั่นเพิ่น
ถือกหลายอ่ะ
บ่ถือกันแล้วอีห่าก็ใส่ดีเขา ป่ามี
ไม่หยังโอด
กูเลียใจ
ไม่เหลียใจเอียง
พี่ไอ้บวชกับบ่บอก
เอา เพิ่นมาส่งข่าวมึงสติ
ต้องจังใดพี่ไอ้มาเธออย่ามาเด้อแม่เขารับมาได้อย่าลูกไปเป็นกระเทยพะดา พะไดยา
ไม่งานรับอะไรกับ
มาดิแห่นาคไปหอดวัดรถแห่ดังอยู่เบิ่มเบิ่มอยู่กูละนั่งไห้อยู่ข้างกำแพง
แต่เล็ดตัวแท้เจ้า
พี่ไอ้บอกกูว่าจังสี่อีกแม่นาง
บอกว่าจังได
อย่าเข้ามาเด้อให้บวชแล้วก่อน
เพิ่นเป็นห่วง
เขาว่าอยากเวลาทองหน้าเขาว่าอยากขึ้นพ่อหน้าเจ้าของเวลานอนน้ำกันอย่าไม่ได้บวชให้แม่พะนะ
นั่นล่ะเขาเป็นห่วงมึงหนนา
บวชแล้วบ่โหบ่บอกกูว่าจังใด
ว่าจังได
มือแรงต้มมะม่ามาส่งในเด้อเจ้าของพะนะ
เอา
กูก็เลยว่าไม่ต้องกินดอกมะม่าเดี๋ยวก็จะพาไปกินบุฟเฟ่
ไอ้ผัดบ้าไปอยู่อีปอบนี่ก็ได้
กูพาไปมาเร็ว อยากมานอนอยู่กูไหนบุกูจะไปหาถือบ่นี่ อะขอเสียงพี่กูแม่เขาความ อะขอเสียงแม่ยานาคนะคะ ใส่แม่ยากูบ่แม่นนอนละติ แล้วอ้วนหลายแล้วยางกับบ่ไหวกูเลยโตนยางกูว่าสัน
ไม่หาไปบ้าให้เพิ่น
แต่ว่าปูกูรออยู่
ปูมึงจะว่าจังได
จ๋า ปูกูชื่อพ่อใหญ่จ๋า จากอย่างมึงว่า
จักแล้ว
แม่ยากูก็ซื้อแม่ยายนึก
เนิกไดโอด
นึกมาออก
กะจังพ่อเขาบ่เอิญมึงมาห่วมกันห่วมงานน่ะเนาะ
จะบอกเป็นอย่างดอกกูลากห่อหมูแล้ว10 กิโลกูจะไปให้ส่งขาย
อีห่า10 กิโลถ้ามันบ่พอกูสิบอกอยู่ในหมอ
บอกอย่างอีก
ผัดบอกแตงกับผัดคะน้า หมูมีแต่ตอนทอกำปั้น
อีห่ากูยำกูไปแล้ว กูยำแล้วกูขายไว้กูจะไปทอดกินมืออื่น
จูนี่คักๆนี่ว่าผู้หันหมูหัน
ต้มไก่บัดนี้แซ่บอยู่อีห่า แต่ว่าจะว่ากูซาลิน
เป็นหยัง
สุรสไหล มึงอย่าไปว่ามือไปที่มาทอดหมูทรงทางนี่อีห่ามึงเห็นมามวนนี่ดิงานอุปสมบทผัวกูเด็กอีห่ามึงรู้บ่
รู้แล้วนะ
เฮ็ดจังไดบัดนี้พี่น้องเพิ่นมักมวนเฮาตั้งเตยให้เพิ่นฟ้อนอีห่ามึง
เพิ่นสิม่วนน้ำเฮาอยู่ติ
มวนแหละเนาะบ่มวนจังได๋เพิ่นจ้างบ่มวนกระดอกกระเดียเด้เนี่ย
เฮาแม่สิร้องม่วนอยู่ติฮะ
บ่มวนก็ต้องมวนแล้วมึงเนี่ย แต่ว่าเจ้าภาพคือมาโจมน้ำมาให้เฮาเนี่ยว่า
จัก
น้ำเปลี่ยนนิสัย ไม่งากูก็ขี้ทีแท้
มีน้ำแข็งกินบ่สูอยู่หลังห้าน
น้ำแข็งกันไหนจะก็ไปซื้ออยู่ร้านค้าผม เบ้าเล่นซื่อๆดอกเด
และแสบ
เอ้า
ได้ไหม
ผู้ใด มันเสียงผู้ใด
อยากที่โทษติ
ผู้ใดมารับเสื้ออีก
ผู้ใด
มาเอามาหลายเถอะมาอ่างหันดูซื้อบ่มีประโยชน์
จ้างเท่าไรมาเชิญมาหลายแผล
เสียงผู้ใดบ้างหัน
มันเป็นเสียงนักร้อง
มึงตีก็โก เปลี่ยนไม่มึงก็ดู
และแสบหัว
เสียงกู
เสียงมึงน่ะจะอีหา
ปาดไฟ จี
ไม่อย่าง
กูอยากเตะปากเจ้าของ มาหลอกมวนตายแม่